สามทหารเสือนะคะ วันนี้
เอามัน เอามัน จะมีอะไร มา มาสิ เล็กเกอร์ อ่ะเสิร์ฟเลยนะบุญเสิร์ฟเลย เออเออไม่ต้องไม่ต้องย้ายที่เสิร์ฟหรอกเออ เออเออ มา มานี่เราเสิร์ฟนะบุญไม่ต้องอยู่นั่นเลยไม่ต้องย้าย เออมาแล้ว นี่ไง เอาเลยเอาเลย โอ้โห เอาเลยเอ้ยอ่า มา จัดการมัน มันรวมตัวเลยเหรอ เขาจะเป็นข้าวนี่ นี่ นี่ จัดการไม่ได้ ฮะ เออันมาแล้วเออันมาแล้ว มานี่
อ๋อไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยน นี่ไง เอาเอามันออก อ่ามา มันออก เอามัน มันมาแล้ว อ่า อ่ามานี่แปด พร้อม บ้าบอเพอเจอ พันเฟือน เอาเออเอามัน เล่าเลือน มา เก้าแล้ว อ่า เก้าไป โดนโดน พอข้างใน นี่ไง นี่ไง หน้ามา เออ เจ็ดเลยเหรอ เออให้ดูใกล้เคียงหน่อย มา นี่ไง มันมาแล้ว ไม่มี นี่ไง เอามัน นี่ไง มา มาดิ กล้ามากเลยจะสู้กับปะปาวุจิ้นอ่ะเอามาตีกันเองแล้ว
หนึ่งเก้า
ให้ตีกันดิ
หนึ่งศูนย์
ลงไป นี่ไง
โอ้ย
มา มาบัด กล้ามากนะ หันมา หันมาแล้ว นะ
เอาละสามแล้ว
เอา นี่ไง เอามัน นี่ไงเอาอีกนี่ไง
สี่ศูนย์
มา ชื่อไปเลย มา ได้ทุกคนนะ นี่ไงมันมาแล้ว
ห้าศูนย์
เล่นมัน โอ้ กล้ามากนะ เอามัน เหลือไป นี่แน่มาแล้ว นี่แน่ อุ้ยมาแรงอุ้ยแรงเยอะ เอามัน เอามัน วัวโฉยืนขวางกระสุน ยืนขวางกระสุน โดนแน่ ทุกตัวนี่แน่ เอา นี่ไง โอ้โหไม่ไป ออก มาแล้วมันมาแล้วเอา
โอ้
โห
ตะบูนเอาหลังแล้วกัน สี่ห้า
เฮ้ย ตัวเติมแล้ว คุณดูแล้วนี่ไง เอามัน
ลงหรือเปล่า
แต่กันได้แล้ว เอามัน เอาอีก โดนลูกนี้แหละ คุณดูแล้วนี่ไง มาแล้วนี่ไงไม่กลัวมัน ไม่กลัวมันอีกอีกมันมาแล้วโอ้โห
ไหลไหลไหล พอแล้วพอแล้ว
ในการเลย เราให้มันเอกอันมา ช็อต ฟาดบอ เอา เอา โอ้โห ไม่ต้องอยู่แล้วนะพี่บัญชา นี่ไง ลงไป นี่ไง <laughs>
ออกจากมิตรประชา
เอามัน นี่ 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 อ๋อให้มันดูดีเกินไปแล้วพร้อมยัง เอามัน เออ
เข้าหน้าเลย
นี่ไง ต่อไปนี่ไง
โอ้ พอเยอะพอเยอะ
โดนแน่
เดี๋ยวข้างหน้าไม่ทัน
นี่ไง ฮ่าฮ่ายัง
ศูนย์
เอาเอาเอามันรวมกันแล้ว
โอ้จบเลย
โอ้โห อ๋อ
ไม่เกี่ยวนะนี่ไม่ใช่มิตรประชา
แต่ว่าแต่ว่ามันสี่คน ให้สี่คนอ่ะ ให้สี่คนเลย
สี่คนเจ็ดสิบปี
เออสี่คน
นี่สามคนร้อยปี
แล้วพี่จะได้นะ
คือ
คุณผมได้น้อยมั้ง ตั้งสี่คนชนะ
แพ้เด็ก
สามคน
แพ้เด็กเลย